สวัสดีครับพี่น้อง พบกับทิวพระยอดครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพระอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งเหรียญอภิมหาทรัพย์ครับ อภิมหาทรัพย์ของหลวงปู่คำพันธ์นะครับ เหรียญอภิมหาทรัพย์ของหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญนะครับ นี่ครับ มีอยู่นำกันทั้งหมดสามเหรียญครับตอนนี้ ครับ นี่ครับ เหรียญอภิมหาทรัพย์ครับ ปี 2537 ฉลองอายุครบ 80 ปี หลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญครับ การสร้างประกอบไปด้วยเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดง และเนื้อทองฝาบาตรครับผม เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหลังเหรียญครับ นี่ขอบตัดครับ ดูขอบตัด นี่ขอบตัดนะครับ นี่เป็นด้านหลังเหรียญนะครับ จะมีการต่อโค้ดและ run number ครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทิวพระยอดรับเช่าให้เช่าครับ